สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องราคาข้าวโพดนะครับ ให้พี่น้องฟังนะครับ ปีนี้นะครับ พี่น้องหลายคนนะครับ ผิดหวังนะครับ กับราคาข้าวโพดนะครับ เพราะว่าราคานี่บ่ขึ้นเลยครับ มีแต่ลงนะครับ ตอนเปิดใหม่ๆ นี่ประมาณ 7 บาท เกือบ 8 บาทนะครับ ตอนนี้ข้าวโพดออกหลายแฮง ราคาลงมาแฮงครับ ล่าสุดนะครับ มื้อนี้ผมไปเบิ่งอยู่จุดรับซื้อข้าวโพดเพิ่นนะครับ บางจุดก็ปิดรับ บ่รับเลยนะครับ บางจุดก็เปิดรับอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงสองสามมื้อมานี้มันฝนตกนะครับ พอดีข้าวโพดเพิ่น บางทีเพิ่นอาจจะบ่มีหม่องเก็บหรือจั่งใดนะครับ เพิ่นก็เห็นขึ้นป้ายว่าปิดรับชั่วคราวนะครับ แต่ว่าก็ไปเบิ่งราคาให้พี่น้องนะครับ ว่าช่วงนี้เพิ่นซื้อขายอยู่หลายปานใดนะครับ ความชื้นบ่เกิน 30% นะครับ เพิ่นรับซื้ออยู่ตอนนี้ 6 บาท 6 บาท 90 ตังค์นะครับ ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างต่ำอยู่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ กับปีกาย ปีกายมันสิอยู่ระหว่าง 8 บาทถึง 9 บาทนะครับ พี่น้องหลายคนปีกายเฮ็ดก็ถือว่าพอมีเงินนะครับ เฮ็ดบ่หลายไร่นะครับ ก็พอได้เงินใช้นะครับ ช่วงหลังเกี่ยวข้าวนะครับ ปีนี้พี่น้องก็เลยเฮ็ดหลายนะครับ เพราะปีกายนี่เห็นตัวอย่างหลายแปลงแล้วเพิ่นเฮ็ดประสบความสำเร็จ ปีนี้พี่น้องก็เลยไปเบิ่ง เห็นตัวอย่างแปลงข้างเฮ็ดได้ก็พากันเฮ็ดนะครับ แต่ละพื้นที่นี่ปลูกหลายกว่าเก่านะครับ บางพื้นที่ก็เป็นพื้นที่ใหม่นะครับ ก็เพิ่งปลูกปีแรกคือกันนะครับ หลายคนที่ปลูกปีแรกเนี่ยบ่ทันมีประสบการณ์นี่ เท่าที่ผมได้ยินมาคือส่วนมากก็สิขาดทุนนะครับ บ่ได้นะครับ เพราะว่าบ่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำบ่พอแน่นะครับ หรือว่าข้าวโพดบ่เสมอกันนะครับ ใหญ่บ่เสมอกัน ก็มีได้หลายปัจจัยนะครับ เฮ็ดให้ข้าวโพดบ่สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าคนที่เพิ่นเคยเฮ็ดมาหลายปีเนี่ย เพิ่นก็มีประสบการณ์นะครับ ข้าวโพดเพิ่นก็งามอยู่ครับ แต่ว่ามันมาเสียตรงราคาข้าวโพดบ่เป็นใจนะครับ ปีนี้ราคาข้าวโพดลง ถือว่าลงหลายอยู่ครับ นะครับ แฮง ช่วงนี้แฮ่งบ่มีท่าทีว่าจะขึ้นนะครับ มีแต่ราคาลดลงเรื่อยๆ นะครับ ก็สิตนพี่น้องนี่ครับ ที่เพิ่นปลูกข้าวโพดปีนี้ลงทุนหลายนะครับ บางคนนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นี่ลงทุน เพราะว่าค่าเจาะน้ำแน่ ค่าท่อ ค่าหยังแน่ หลายๆ อย่างนะครับ บางคนเฮ็ดปีแรกก็ใจออกเลยนะครับ เพราะว่านี่คือข้อเสียนะครับ ของพี่น้องเกษตรกรนะครับ คือเฮากำหนดราคาบ่ได้นะครับ อันนี้พวกพ่อค้าคนกลางคนที่กำหนดราคาให้นะครับ ก็จักสิโทษไผนะครับ ต้นนี้ก็ ผมก็แนะนำพี่น้องอยู่ช่วงแรกว่าคันสิปลูกมือใหม่อย่าฟ้าวปลูกหลาย เอาบ่ทันมีประสบการณ์นะครับ ปลูกให้เฮามีความรู้ซะก่อนนะครับ เป็นการศึกษาไปในโตนะครับ ให้มีประสบการณ์ก่อนนะครับ มีหลายแปลงนะครับที่ได้ยินนะครับ ที่สอบถามมานะครับ คนที่เคยได้หลายกับปีนี้ก็ได้บ่หลายคือคู่ปีนะครับ ลดลงเบิดนะครับ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องที่เฮ็ดข้าวโพดแบบเลี้ยงสัตว์นะครับ เอารถมาเกี่ยวเลยนะครับ หรือว่าพี่น้องที่เฮ็ดข้าวโพดเมล็ดพันธุ์นะครับ ข้าวโพดถอดยอดนะครับ ปีนี้ก็ผลผลิตหลายแปลงนะครับ ปีนี้ได้น้อยกว่าปีกายนะครับ บ่ฮู้ว่ามันเกิดจากอิหยังแน่นะครับ บางคนก็เกิดจากอากาศนะ ปีนี้มันแล้งโดน มันแล้งแฮงนะครับ มันแห้งแฮงนะครับ ปัญหาที่เจอมากที่สุดก็คือเรื่องน้ำนะครับ หลายแปลงนี่น้ำบ่พอเลยนะครับ ก็เลยเฮ็ดข้าวโพดบ่สมบูรณ์นะครับ บางคนนี่อายุบ่ทันได้ครบ ฮอดช่วงที่เฮาจะหยุดให้น้ำนะครับ ก็ต้องหยุดให้นะครับ เพราะว่าบ่หยุดบ่ได้นะครับ บ่มีน้ำเลยนะครับ สิไปเจาะบ่อเพิ่มก็จักจั่งใดนะครับ แต่ว่าก็มีหลายแปลงที่เพิ่นแก้ปัญหา คือเพิ่นมีบ่อน้ำสำรองนะครับ เพิ่นเป็นการเปิดนะครับ มาพักไว้ในบ่อแล้วก็จั่งค่อยสูบต่อไปทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในการเฮ็ดข้าวโพดนะครับ คือน้ำนะครับ เป็นปัจจัยที่ขาดบ่ได้นะครับ อันอื่นยังได้อยู่ แต่ว่าน้ำนี่บ่ได้เลยครับ นะครับ ขาดปุ๋ยข้าวโพดใหญ่เลยครับ แต่ว่าขาดน้ำนี่ข้าวโพดบ่ใหญ่นะครับ ถ้าข้าวโพดขาดน้ำก็ที่ผมเห็นหลายแปลงเพิ่นกำลังเกี่ยวอยู่ก็ไปเบิ่งนั่นแหละครับ ฝักมันจะเหี่ยวจะลีบ เวลารถเกี่ยวมาเนี่ยมันก็สิบ่ออกเบิดเด้ครับ มันก็สิติดอยู่นำแกนมันนะครับ นี่ก็คือเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่พี่น้องเจอนะครับ ปีนี้ถือว่า ราคาบ่ดีเลยนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับ ปีหน้าเฮาก็ลองปรับเปลี่ยนเบิ่งนะครับ หลายๆ คนสิปลูกต่อนะครับ หลังจากเกี่ยวข้าวโพดแล้ว ช่วงนี้ก็ฟังเบิ่งราคาก่อนครับ นะครับ ว่ามันจะเป็นจั่งใดนะครับ ตอนแรกคิดว่าในรัฐบาลใหม่ราคามันสิขยับขึ้น มันก็บ่แม่นนะครับ มันเป็นบางอย่างนะครับ บางอย่างก็ขึ้น บางอย่างก็ลงนะครับ มันอยู่ที่กลไกของตลาดนะครับ เฮากำหนดบ่ได้ จักสิว่าจั่งใด บางคนก็ว่าเพิ่นรับข้าวโพดทางอื่นมาหลายบ่หรือจั่งใดนะครับ ตัวนี้ผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับ ว่าปัจจัยหลักๆ ที่เฮ็ดให้ราคาข้าวโพดปีนี้มันบ่เป็นตามที่เฮาคาดหวังนะครับ บ่ฮู้ว่าปัจจัยมันมีหยังแหน่นะครับ ได้หลายภาคนะครับพี่น้อง ทั้งภาคเหนือแหน่ ภาคกลางแหน่ที่เฮ็ดนะครับ ก็ลองแชร์ราคากันนะครับ ว่าเป็นจั่งใดสถานการณ์ปีนี้นะครับ แตกต่างกันบ่นะครับ ภาคอีสานนี่ปีนี้ราคาบ่ดีนะครับ บ่ฮู้ว่าทางภาคเหนือมันสิแตกต่างกันหลายบ่ มันก็จะคล้ายๆ กันแหละ เพราะว่าก็บ่ลื่นกันแฮงนะครับ คันลงก็ลงนำกันเบิดนะครับ เพราะว่าพ่อค้าผู้เพิ่นรับซื้อรายใหญ่นี่คือสิกระจายออกมา ก็คือมันจะมีผลกระทบทั่วๆ กันนะครับ ก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ เรื่องราคาข้าวโพดนะครับ ไผมีข้อมูลจั่งใดก็ลองแลกเปลี่ยนกันเบิ่งครับพี่น้อง ว่าปีใด ปีนี้ไผเฮ็ดได้กำไรหลายแหน่ ขาดทุนหลายแหน่ ลองมาเว้าสู่กันฟังนะครับ สำหรับพี่น้องที่ปลูกข้าวโพดนะครับ ว่าปีหน้าเฮาสิมีแนวทางจั่งใดนะครับ ถ้าราคามันยังเป็นจั่งซี้อยู่ เฮาสิสู้ต่อบ่นะครับ หรือว่าสิเปลี่ยนไปปลูกอย่างอื่นนะครับ ลองแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผม ขอครับพี่น้อง สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ